รองทรงต่ำเบอร์หนึ่งนะครับ ดูนะครับ วิธีการขึ้นนี่เราดูมุมส่วนโค้งของหน้าผากและมุมส่วนโค้งของใบหูต่ำมันจะต้องอยู่ขนาด
ใช้หวีไหมอย่างนี้ต้องใช้หวีไหม
ไม่เบอร์หนึ่งครับ
เอาเบอร์หนึ่งมาจัดไป นี่แหละครับ คือรองทรง
ต่ำ
ครับ
เบอร์หนึ่ง
แต่ถ้าขาวนี่คือไม่ต้องใส่เบอร์เลยนะถ้าขาวไม่ต้องใส่เบอร์
ไม่ต้องใส่เบอร์ ครับ
ขึ้นไปงี้เลยนะตะกึดตะกึดไปงี้เลยต้องมีการเลี้ยงพวงมาลัยโอเค
ครับนี่มันเป็นรองตรงมันเป็นรองทรงต่ำแล้ว
โอเค ใช่เลยครับถ้าอย่างนี้ใช่
นี่ดู อ่า
ไม่เถียงเลยครับ
นี่เห็นไหม ถ้าว่ารองทรงต่ำต้องใช้เบอร์หนึ่งก็ต้องแบบนี้ ถามว่าความสูงตรงนี้เท่าไหร่ความสูงก็เท่ากับเบอร์หนึ่งแต่ห่างเซนหนึ่ง
ครับ เส้นหนึ่งหนึ่งเซนเนาะ
ห่างจากใบหูนี่เซนหนึ่ง
ครับหนึ่งเซน
นี่ดูนะฮะ
อันนี้ก็อยู่ติ่งหูเลยใช่ไหมด้านล่างจะอยู่ติ่งหูเลยนะ
ครับ นี่ อยู่ติ่งหูเลยนี่ขนาดนี้ดูนะ
อ่าจะได้ง่ายขึ้น
รองทรงต่ำมันก็ไม่เหมือนรองทรงสูงสูงมันก็ไม่เหมือนรองทรงต่ำ
ครับต่ำก็ไม่สูงสูงก็ไม่ต่ำ
ครับนี่ดู
อันนี้จะอยู่
เซนหนึ่ง
ใต้ติ่งหูหรือติ่งหูพอดีเลยเนาะ
เออระหว่างตีนผมเนี่ย
เท้าผมครับเท้าผม
เซนหนึ่ง ตีนผมนี่ห่างไปเซนหนึ่งเซนหนึ่งเซนหนึ่ง
เอาโอเคตีนก็ตีนครับ
ครับ
เป็นคำไม่สุภาพเลยอาจารย์อ้อน
คือ มันจะพูดยังไงดีไรผมก็ไม่ใช่
จะจะเรียกเท้าก็ไม่ได้นะมันตะกิดตะขวงใจเอาตีนก็ตีน
เท้าก็ไม่ได้ เออตีนก็ตีนแต่ว่า
เอาตีนผมว่ากันไป
คำว่าผมนี่คือผมไม่ยกตีนเตะกันแล้วกัน
ครับ <laughs> อาจารย์อ้อนก็
<laughs>
ยกไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วแซยิดแล้ว
ยกไม่ไหวอายุมากแล้ว อายุ
ยกไม่ไหวแล้วครับตีน
อายุสิบหกปีกลับทาง
ครับเด็กน้องๆเขาอายุสิบหกอาจารย์อ้อนนี่หกหกสิบหกสิบเอ็ดพอดี
สิบสิบหกปีคือกัน เออกลับทางถูกต้อง
สิบ สิบหกหกหกสิบเอ็ด
เออนี่ดูนะครับลองทรงต่ำนะนี่ดูนะ
ครับอ่า
ห่างเส้นหนึ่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 ง
เอาเส้นเลยใช่ไหม
ติ่งหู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 จำไว้ต้องจำไว้
อ่าจำไว้ ตะกึดขึ้นต้องขึ้นเนาะอันนี้ต้องดีดขึ้นนิดนึง
อืม เลี้ยงพวงมาลัยนิดนึง
เลี้ยงพวงมาลัยขับรถเป็นก็ตัดได้
อืมอืม
ขายพวงมาลัยได้ก็ตัดได้
ครับ
นี่ครับ
อืมถ้าขายพวงมาลัยได้เอาเงินมาให้ตาอ้อน
ตะกึดตะกึดตะกึดอย่างนี้นะครับ
ตะกึดตะกึดตะกึดอืม
ตะกึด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 
เห็นไหมครับนี่ลองทรงต่ำนะนี่
ครับ
ถ้าสูงมันจะสูงกว่านี้นะ
ลองทรงต่ำก็ไม่สูงสูงก็ไม่ต่ำ
ครับนี่
ตอนนี้สามนาทีสิบโอ้โหรวดเร็วมากเลยครับอาจารย์อ้อน
นี่ เราทำให้ดู
ทำไมเร็วจริงๆเลยครับ
มันเป็นวิธีตัดที่ง่ายทรงนี้แต่ว่าเรา
อ่าจะหาวิธีง่ายๆให้ลูกศิษย์ดูนะครับ
เราต้องเราต้องวางเราต้องวางตะแคงแล้วก็ให้ห่างเซนหนึ่ง
เราต้องวางแผนในหัวสมองแล้วใช่ไหม
เซนหนึ่งใช่ถูกต้อง
อ่าหัวสมองเราจะคิดออกเลย
อันไหนมันตัดยากเราก็ไม่ทำแหละเพราะเขาสั่งอย่างนี้นี่ดู
ใช่เราเอาง่ายๆเลยหัวสมองเราเหมือนหัวลิงลพบุรีใช่ไหมเราก็คิดจวดๆจวดๆมาเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลย
นี่จับให้เลย ครับ นี่
เราต้องวางแผนก่อนในการตัด
วางแผนว่าจะเอาผลไม้ของแม่ค้ายังไงดี
ครับเหมือนคนวาดลงวาดรูปเหมือนเวลาจีบสาวหรือเปล่าต้องวางแผนไหมอาจารย์นนท์
วางเหมือนกันว่าจะ
วางเหมือนกันวางหมากวางแผนวางอะไรไหม
จะเข้าไปหาพ่อตาแบบไหน
อ๋อที่จะไม่โดนลูกปืนเนี่ยอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วมีเฟซมีไลน์แล้วอาจารย์
ครับ ว่า เลอ เลอ
ใช้ไลน์นี่รุ่นลูกรุ่นหลานนี่รุ่นอาจารย์นั้นต้องเสี่ยงลูกปืน
โอ้ ผมไม่รู้ลายจริงๆไม่รู้ลายจริงๆเลย
เสี่ยงลูกปืนลูกซองแต่ก่อนจะเข้าไปหา
สาวๆครับ
สาวๆไม่ได้ เขาจะยิงก็ต้องเข้าไปหาพ่อต้องทำดีกับเขาก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วสมัย
สมัยสมัยตอนเขาบอกว่าถ้าตั้งขาชงลงทีเดียววิทน้ำได้เขาจะให้เอาลูกสาวเขา
อ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหมตั้งขาชงลง
ขาชงลง อืมขาชงลงวิทน้ำตะกร้า
อ๋อวิดน้ำตะกร้าสามขาเนาะสามขา
เออให้ตั้งทีเดียว
ตั้งทีเดียวให้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์แล้วยังไงต่ออันนี้เอามาเอาเข้าเรื่องของเราสี่นาทีแล้ว
ให้วิทย์ได้เออ เบอร์กึบ กึบ
กึบเอากึบมาเอากึบมา
ดูนะฮะ
กึบมา
วาง วางแนวให้ได้เส้นหนึ่ง
อ่ากึบมากึบมา
เพราะรองทรงต่ำเนี่ยมันจะอยู่ขนาดนี้แหละ
ต่ำคือไม่สูงสูงคือไม่ต่ำ
ครับนี่อย่างนี้
มันก็จะต้องอยู่ในจุดของมัน
ครับ
ดูจุดติ่งหูอ่าดูจุดติ่งหู
ติ่งหูนี่ติ่งหู
ถ้ามีตัวกึบเนี่ยอาจารย์อ้อนก็สบายขึ้นมาหน่อยเนาะไม่งั้นอาจารย์อ้อนจะตาเหลือก
ถ้าไม่มีก็ใช้มีดก็ใช้มีดโกน
แต่มีโกนมันก็จะได้เหมือนกันแต่มันก็
แต่มันช้ามันช้า
จะช้าลง เวลานี้จะรันไม่ได้นี่สี่นาทีห้าสิบเก้าแล้วห้านาทีแล้วครับ
ครับ นี่ลองทรงต่ำกึบอย่างนี้
ครับ
กึบนี่มาดูฝั่งนี้
โอเคเลย
กึบนี่มาดูฝั่งนี้
ผ่าน ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ให้เลยตอนนี้สี่สิบ
เออต่ำ ข้างบนเขาก็พอดีอยู่แล้ว ทีนี้ก็มา
ข้างบนได้ยุ่งไหมข้างบน
มาใช้มีดโกนนิดนึง
ข้างบนต้องยุ่งไหมข้างบน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะทำให้ดูข้างบนเอาไว้เวลานอนไว้เวลานอน
อ่าบอกของดีมาหน่อยบอกของดีมาหน่อย
บอกนิดนึงนะครับว่า
บอกของดีมาหน่อย
มีดโกนที่โกนที่กันที่แต่งเนี่ยใบมีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มราคาสามสิบบาทใช้ดีจริงๆอืม
ใช้ดี ใช้ดี อ่ะ จัดไปใช้ดีก็ลองดู ต้องลองถ้าไม่ลองไม่รู้ ทดเวลาโม้ไปเลยครับสองนาที
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่ากันมาอย่างนี้เลยนะครับกันมาอย่างนี้
ถ้าแนววัยรุ่นจะเป็น L L บวก S
จริงเปล่าครับได้ถามยัง
เรารู้จากหัวหัวหน้าลักษณะอย่างนี้
อาจารย์อ้อนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนแล้วครับตอนนี้เป็นวัยร่วงแล้วนะครับเลยมาแล้ว
ดี ดี ดีไซเนอร์ว่า
<laughs> ดีไซเนอร์
เออ
แล้วก็รู้ใจของวัยรุ่นอีกสมัยนี้กับสมัยโน้นมันต่างกันนะอาจารย์อ้อน
เออเออ ต่างดีไซเนอร์คือ L บวก
จิตใจของรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะอาจารย์อ้อนสมัยก่อนอาจารย์อ้อนเลี้ยงควาย
S ไม่เหมือน ใช่สมัย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เลี้ยงควายแล้ว
สมัยนี้เลี้ยงอะไรไอ้นาย เลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยง
เลี้ยงโทรศัพท์มือถือ
เลี้ยงโทรศัพท์มือถือก็จะก้มหน้าสังคมก้มหน้าเขาจะกดอย่างเดียวเขาจะกดอย่างเดียว
ก้มหน้าเลี้ยงสังคมก้มหน้าครับ
แต่ก่อนอาจารย์อ้อนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะไปอยู่ในทุ่งท่าทุ่งนา
ใช่ครับ อยู่ในทุ่งนา
โทรศัพท์ก็ไม่มีกับเขา
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยใช้หรอกโทรศัพท์เป็นไงก็จะไม่เห็นเดี๋ยวนี้ก็ยังกดไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเล่นไม่ได้ไม่เป็น
ครับกดไม่เป็นเลยเล่นไม่เป็นเลยนะครับเพียงแต่โทรเข้าโทรออกแค่นั้นเอง
เลยไม่อยาก ได้จะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
แค่นั้นแหละเล่นอะไรก็ไม่เป็นเล่นเฟซเล่นไลน์ก็ไม่มีกับเขา
ครับนิสัยตะออนดีหน้าใสไปเมน
ครับ แต่อยู่ใน YouTube มีนะครับอาจารย์อ้อนกันงานะครับเข้าไปติดตามนะครับอจุดอ้อนกันงาช่างหล่อ
ออ้อนจุด ครับผมมี
ครับเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็จะเห็นความฮามันจะบังเกิดเลยครับอยู่ตรงนี้
อยู่ใน YouTube เวเวลากดเข้าไปแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วย
สับตะไคร้ด้วยนะครับสับตะไคร้
ปัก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  ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก
ตะไคร้
นะ
สับตะไคร้
ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก นะ
สับตะไคร้เอาบอกวิชาการหน่อยตรงนี้โอ้ยมัวแตะคุยมัวแตะโม
นี่กล L บวก M L บวก M
ไม่ใช่สมรักคำสิงนะครับ
ครับ พาเพื่อนไปเที่ยว
ไม่ได้โม้
พาเพื่อนไปเที่ยว แต่ก็หาวางแผนกับเมียอย่างดีให้กินยาห้าเม็ดตอนแรก
อย่าไปพูดพาดพิงคนอื่นนะเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงเราก็ไม่รู้
เพลงเรื่องของเพลง
อันนั้นข่าวหรือไง
เพลงครับ
อ๋อเพลงเอาโอเค
วางแผนว่าเฮ้ยเขาทรายวางสักห้าเม็ดเป็นยังไงเมียจะได้นอนหลับยานอนหลับ
อ่ายานอนหลับใช่ไหม
มันไม่หลับอะสิเอาห้าเม็ดไปเลย
อ่าเขาจะแย่เอาจริงนะ
แล้วก็เป็นเรื่องของเพลงของสมรักคำสิงห์
เรื่องเพลงอ๋อมีเพลงอยู่ใช่ไหมเพลงแบบนี้
มีเพลงอยู่เพลงแบบนี้
ว่าจะหนีไปเที่ยว
ครับว่าจะหนีไปเที่ยว
อันนี้เรียบร้อยอย่างท่านนี้
เสร็จแล้วครับเนี่ย
เอาเช็คไงเช็คเช็ค retest retouch
วิธี เช็คจะเช็ค
มีการเช็คอ่าเช็ค
retest retouch
ด้านหน้าด้านหลังด้านอะไรเงี้ย
เอาหน้าหมาให้ด่า
เออกึบด้านหน้าให้ดาหน่อยนึง
กึบด้านหน้าให้ดานั่นเห็นไหมล่ะ
อ่าอ่า
นั่น
พอบอกกึบด้านหน้าให้ดา
เห็นไหมล่ะใช้อย่างนี้เลยใช่ไหมกึบด้านหน้าใช้ตัวไหนใช้กรรไกรเลยไหม
เขาก็บอก ไม่ไม่ได้
โอ้โหไก่เกิดข่าวไก่พูด
ไม่ใช่
เออได้กรรไกรไปแชร์หน่อยนะ
แหม
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ไปโพสต์หน่อยไปแชร์หน่อย นี่ครับ
ปึ๊ก
กึบด้านหน้ากึบอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเป็นการทรมานหรือเปล่าเนี่ยทรมานเกษาเนี่ย
เพราะเราดูเพราะเราดูไม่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 เราดูให้มันให้ดูจากมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ นี่
อ่า
มุมสองข้าง
เพื่อไม่เท่ากันหรือไงหรือให้เท่ากัน
ใช่ เพื่อให้มันได้ balance กัน
ให้ balance กันใช่ไหม
ครับ ให้มัน
ถ้ามันไม่เท่ากันนี่ตาเอกตาเอียงนะเสียชื่อแล้วนะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ครับต้องฝึกเอานะครับของอาจารย์อ้อนตรงไม่ตรงก็ค่อยว่ากันนะครับผมแต่ทำตามประมาณประมาณเอา
อืม ตรงตรง ประมาณว่า นี่
เออได้อยู่คืออยู่ครับแต่อย่างนี้ไม่เสียชื่อช่างแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ดูนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็แต่งนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย
ไอ้ลูกหลานวัยรุ่นเขาก็เครียดเขาก็กลัวอยู่นะเขาก็เครียดว่าเอ้ยมันจะได้ดีหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์อ้อนเนี่ย
มันติดอะไรก็ไม่รู้ ดี
เรียบร้อยยังอาจารย์อ้อน
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ